ค่ะ
พอมือกอง
พ่อมือกอง
พอยาตีแรงหลายเด้อล่ะสิ
ขอมือก่อน
ร้านแข่งขาได้ร้านปอดน้อย
ที่หลับตื่นอย่างว่าหัน ตื่นอย่างว่าหัน
ตื่นลิงค่ะ
ตื่น
ลิงอะไรมาตัวใหญ่ขนาดนี้คะลูก
โอ้ยจะบอกกันตื่นนั่น
ไม่เขาไม่ได้เรียกว่าเต่า
ผู้เฒ่าเต่า
ไม่งั้นอีกละ
เดี๋ยว
โอ้โหไม่ห่างไม่ห่างบาทกูจะสูง
ก็ไม่อะไรนะ ผู้เฒ่าเต่า
เมาลงนี่ไปว่าจะบาทไม่สูง เออปากเป็นปากกระแบนเนาะ
นอนในเดี๋ยวค่ะคุยนั่งคุยเบา นิมนต์เจ้าค่ะหลวงพ่อ
แล้วไอ้เจ้าของเราไปขอบคุณไอ้เปียง เออปักปัก
ก็ปีนป้ายออก
เออ
เออบ้านฮัก
ขอบคุณเจ้าค่ะหลวงพ่อ
บ้านฮักบอสเลยอาอาย
นี่ล่ะขอบคุณคุณนะลูก
ค่ะอีหล่าขอขอบคุณมาลัยออนไลน์จากบ้านฮักบอสน้อยอาอายนะคะ สวัสดีค่ะน้องอาอายศักดินาพรเสียงวีหกค่ะขอบคุณ มาลัยนะคะขอบคุณมาลัยออนไลน์ขอบคุณ บัตรหัวใจบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะ
จ้า พี่หลาหน่อยนะดิ พี่หลาไม่ใส่ลูกคืออย่างลูกแนะนำตัวนี้สวัสดีค่ะ
จ้าน้องมิลเสียงวีหก
น้องมีเสียงวีโห
คือบอกหน่อยนะจ้า
ลูกไผ่บอกลูกไผ่
ลูกแม่น้อย
ลูกไผ่ก่อน
ลูกแม่น้อย
ลูกแม่หยัง
แม่หยัง
แม่หยังแม่เป็นง่อยเหรอ
แม่ไม้
หลานไผ่ หลานไผ่
ร้านยี่ห้อ
หลานเยี่ยหอย
หลานแม่หอย
หลานไม่อีก
ร้านลูกเคย
หลานลูกผีหลานไม่อีก
หลานลิง
ว่าไม่หลานกูเด้อ
ปัญญาบอกจะถือว่าบอกคอยเนี่ยปัญญาไห่มือขึ้นไห่เวกเวกอยู่ละเมียดก็ตื่น มันไม่เสียงหยังเลย
ไหนยังสีอะไรจ้ะ
ก็หนูแกล้งน้องแล้วน้องก็เลยร้อง
ไม่หนูไม่ได้แกล้งเลยหนูไม่ได้แกล้ง
เอาฝากหลานน้อยน้องมิลิน แล้วก็น้องอาอายสกุณาพรเสียงดีโหไปได้ออกความใจพี่น้อง
ฝากคุณย่าหนูนาแลด้วย งานให้แหล่อยู่ไปแต่งสีมันแหล่กว่าเก่าเลยจ้ะ
เจ็บปวดเหลือเกินถ้าเจ็บแผลออกต้องนี่ไม่เห็นตี
แกไม่อยากไม่ได้ใส่ได้
บอกแต่ละคนใจเย็นๆ บอกแต่ละคนใจเย็นๆ เออมาหนึ่งสองสาม
หนูพูดก่อน
หนูพูดก่อน
ได้แก้มคือดากลิงเนี่ย
นี่ฝากหลานหน่อยสองคนมีหลานหน่อยอีกผู้หนึ่งใส่หลับมาเวลา
เอาหลานหน่อยได้ว่า
ค่ะ
พ่ มือกอง
พ่อมือกอง
พอยาตีแรงหลายเด้อล่ะสิ
ขอมือก่อน
ร้านไอ้ขาได้ร้านปอดน้อย
นี่หลับตื่นอย่างว่าไม่ทัน ตื่นอย่างว่าไม่ทัน
ตื่นลิงค่ะ
ตื่น
ๆลิงอะไรจะมาตัวใหญ่ขนาดนี้คะลูก
โอ้ยจะพอกระตื่นน้ำ
ไม่ทำไมเรียกว่าเต่า
ผู้เฒ่าเต่าวะ
ไม่งั้นอีกละ
เดี๋ยว
โอ้ยพอเราที่หาไปนอนจากบาทกูได้สู
บอกไหมอะไรนะ
เต่า
ผู้เฒ่าเต่า
เมาลงนี่ไปนอนจากบาทได้สู เออปากเป็นปากกระแบนเนาะ
นอนไงเดี๋ยวปากคุยนั่งคุยเบา นิมนต์เจ้าค่ะหลวงพ่อ
แล้วไอ้เจ้าของเรามาดิของผู้ไอ้เสียง
เอา
เออปัก
ก็ปีนป้ายออก
เออ
เออ บ้านฮัก
ขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงพ่อ
บ้านฮักบอสน้อยอาอาย
นี่ล่ะขอบคุณเพิ่นได้ลูก
ค่ะอีหล่าขอขอบคุณมาลัยออนไลน์จากบ้านฮักบอสน้อยอาอายนะคะ สวัสดีค่ะ น้องอาอายศักดินาพรเสียงวีหกค่ะ ขอบคุณ มาลัยนะคะ ขอบคุณมาลัยออนไลน์ ขอบคุณ บัตรหัวใจ บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะ
จ้า
จ้า
อีหล่าน้อยๆนะดิ อีหล่ามันจะใส่ลูกคืออย่างลูกแนะนำตัวนี้สวัสดีค่ะ
จ้าน้องมิลินเสียงวีหกจ้า
น้องมีเสียงวีหก
คือบอกหน่อยนะจ้า
ลูกไผบอกลูกไผ
ลูกไม่น้อย
ลูกไผก่อน
ลูกไม่น้อย
ลูกแม่หยัง
แม่หยัง
แม่หยังแม่เป็นง่อยบ่
แม่ไม่
หลานไผ หลานไผ
ร้านยี่ห้อ
หลานเจ้าหอย
หลานแม่หอย
หลานไผอีก
ร้านลูกเคย
หลานลูกผีหลานไผอีก
หลานลิง
ว่าไม่หลานกูเด้อ
ปัญญาบอกจะมีว่าบอกคอยเนี่ยปัญญาไห่มือขึ้นไห่เบรกเบรกยุบละเมียดตื่น มันไม่เสียงไหนเลย
ไหนสิละจ้ะ
โอ้โหแกล้งน้องแล้วน้องก็เลยร้อง
ไม่หนูไม่ได้แกล้งเลยหนูไม่ได้แกล้ง
ปวดอะ
เอาฝากหลานน้อยน้องมิลิน แล้วก็น้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกไปได้เอาบอกความใจพี่น้อง
แล้วก็ ฝากคุณย่าหนูนาแลด้วยนะคะ นานแห้งแหล่ยุไปแต่งยังสีมันแหล่กว่าเก่าเลยจ้ะ
เจ็บปวดเหลือเกินถ้าแก้แผลออกตรงนี้นี่ไม่เห็นตี
แก้มกระดาษไม่ยิ่งใส่ยาย
บอกแต่ละคนใจเย็นๆ บอกแต่ละคนใจเย็นๆ เออมาหนึ่งสองสาม
อันหนูพูดก่อน
หนูพูดก่อน
ยายแก้มกระดาษยิ่งแท้
นี่ฝากหลานหน่อยสองคนมีหลานหน่อยอีกผู้หนึ่งใส่หลานมาเวลา
เอาหลานน้อยไป